สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ TEERSER Channel แล้วก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมและวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map ที่เป็นบล็อก lucky ทั้งหมดเลยนะครับผมบล็อกทุกบล็อกนะครับจะสุ่มไอเทมหรือว่าสุ่ม monster ต่างๆนะครับผมถ้าดวงดีอันนั้นยังพูดไม่ทันดิอ๋อพระเจ้า ถ้าดวงดีนะครับก็รอดถ้าดวงกระจอกก็แตกนะครับผมขนาดแค่กล่องแรกนะเนี่ยกล่องแรกก็ยังออกมาเป็นโออะไร spawn อะไรอ่ะ อ๋อเป็นของแมงมุมฮะ ดีนะพี่แกยังออกตอนเช้าอยู่โอ้ เป็น spawner ของ spider นะครับ โอ้โหแล้วหนืดซะด้วยติดอยู่ในนี้หนืดซะด้วย โอ้โห เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างอาณาจักรจากไอเทมที่ drop จากบล็อกพวกนี้กันนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอออกไปจากตรงนี้ก่อนได้ไหม มาแต่ผมเลิกวุ่นวายกับไอ้ตรงนี้ได้ละ กล่องต่อไป อะไร drop ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อเป็นหินแกนโลกนะครับ โอ้อันตรายนะเนี่ย ยังเอาไงกับพวกนี้ดีอ่ะเราจะปล่อยไว้ดีไหม ปล่อยไว้ตอนกลางคืนก็น่ากลัวนะเอางี้ช่างมันก่อนเลยกัน <laughs> มาเฮ้ย อะไร obsidian เหรอ เป็น obsidian ครับผม Rising Obsidian แล้วก็บล็อก obsidian นะครับ โอ้โห ฮะ กล่องเปล่าเหรอเฮ้ยโอ้โห ไฟติด <laughs> ไอเราก็นึกว่ากล่องเปล่าเว้ยมันมีกล่องเปล่าด้วยเหรอวะเฮ้ยมันไม่มีกล่องเปล่าหรอก มากล่องต่อไปครับผม โอ้ มีบล็อกเพชรด้วยนะครับอยู่ข้างบนสุดอย่างน้อยเราก็ได้เพชรมาแล้วบล็อกหนึ่งมั้ง เฮ้ย เอาไงอ่ะจะเอาเพชรยังไงอ่ะ ผมไม่อยากขุดใกล้ๆตัวเองเลยเอาไกลๆก่อนแล้วกัน เป็นถังน้ำกับไข่ อ๋อไข่เต่าครับผม โอเคนะครับมาแล้วครับอาณาจักรแรกของเรา เราจะทำการเลี้ยงเจ้าเต่าน้อยกันนะครับผมมา เอาบล็อกนี้วางไปเลยดีไหม เราจะสร้างตรงไหนดีตรงฐานตรงนี้เลยดีไหม เอางี้แล้วกัน ไป แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ฮ่าฮ่า ตรงนี้ตรงนี้โอ้ ว้าว มา เราไปสุ่มต่อครับผมกล่องนี้แล้วกัน โอ้ยังปลอดภัยดีครับผมเป็น โต๊ะ enchant นะครับผม โอเค กลับขึ้นข้างบนนะครับ เราจะไม่ขุด เราจะไม่ยืนขุดตรงไอ้กล่องพวกนี้นะ อันตราย เอาตรงไหนดีอะตรงนี้ถึงไหม อะไรอะ เฮ้ย โอ้โห ว้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยดาบอะไรอะ เฮ้ย โอ้ เสียงนี่มันอะไรกัน ดาบไฟเหรอ เอ้ย มาดิ ขอ test หน่อย ว้าวติดไฟด้วยเปล่า เฮ้ย อะไรอะเจ๋งว่ะ โอ้โห ออกไปทางเท่ซะแล้ว โอ้ ดูที่ตัวเราดีครับ เอ้ย อันนี้มันดาบอะไรอะ Lucky Sword เหรอ ดาบโชคเหรอ อะไรวะ โอ้โห ดูดิ เราถือดาบอันนี้แล้วแบบมีเอฟเฟกต์อยู่ที่ตัวด้วยอ่ะ โอ้โห เจ๋งเป็นบ้าเลย มาขุดต่อขุดต่อ กล่องนี้ เอ้ย อะไรอะ ลูกออสเหรอ เอ๊ะ น่าเป็นใครอ่ะ ช่างก่อนแล้วกัน อู้ อ๋อ พวกนี้เป็นพวกหัวซอมบี้แล้วก็หัวมังกรนะครับ เอามาตกแต่งบ้าน เฮ้ย แต่เราอยากได้เป็นบล็อกที่ใช้มาวางสร้างบ้านก่อนดีไหมอ่ะ เราจะสร้างอาณาจักรกันอ่ะ เรามีถังน้ำด้วยแฮะ ถังน้ำนี่ก็เยอะดีเหมือนกัน โอเค งั้นวางพื้นเป็นบล็อกทรายก่อนก็ได้นะ วางทับบล็อกไอ้พวกนี้ไปเลย เราไม่ได้ตั้งใจจะขุดหมดไปแล้วอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างอ่ะ โอเค หัวซอมบี้ หัว creeper หัวสตีฟ แล้วก็หัวมังกรนะ โอ้ เท่เป็นบ้าเลยว่ะ แล้วกล่องนี้อ่ะ กล่องนี้อะไรอ่ะ ฮะ กล่องนี้เป็นกระจกเหรอ บล็อกกระจกเหรอ อ๋อ บล็อกกระจกจริงๆด้วย แบบนี้ก็เข้าทางเลยสิ เราจะใช้บล็อกกระจกตรงนี้นะครับ ในการสร้าง เรามีกระจกซะสวยเลย โดยที่เราไม่ต้องมาเปลืองแรงในการเผาทรายพวกนี้นะครับ โอเค งั้นผมจะวางให้หมดเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปอ่ะ ต่อไปคืออะไรอ่ะ แมวอะ น้อนแมว โอ้โห ผมไม่มีปลาเลย อยากเลี้ยงแมวจัง อยากได้เพชรด้วย ทำอะไรต่อดีอ่ะ กล่องนี้กัน เฮ้ย โอ้ ขนาด โอ้พระเจ้า เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยว ผมคิดได้ เดี๋ยว เรามีถังน้ำ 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 วางก่อนเลย เรียบร้อย โอ้เกือบแล้ว เกือบแล้วมันกดไม่ติดอะโทรศัพท์ <laughs> มือถือผมจอเล็กไปนิดนึงอะปะโถเอ้ยกะว่าจะใช้บล็อกกระจกเอาไว้แบบสร้างบ้านสักหน่อย ดันได้มาใช้แบบนี้ผมไม่เสี่ยงนะ <laughs> ผมไม่อยากเสี่ยงขุดขึ้นมาบล็อกพวกนี้ขึ้นมานะแบบมันอันตรายเกินไป เฮ้ยเกือบแล้วเกือบไปแล้ว ไปกันเถอะบล็อกต่อไป โป๊ะเฮ้ย Flame Boots รองเท้าไฟเหรอ ว้าว อู้ อู้ เท่ซะด้วย ใส่เลยว้าวโอ้โห โอ้ ยังไงเกิดอะไรขึ้นเปล่าเอ้ยอะไรอะไรไม่อะไรไม่โอ้โห แบบนี้ก็เท้าไฟก็ถอดสิครับผมแบบนี้ต้องถอดโอ้ติดตัวเองติดตัวเองเนี่ยติดตัวเองด้วย โอ้ ถังน้ำนี่มันมีประโยชน์จริงๆมันติดตัวเองด้วยอ่ะ ถ้าเราถอดอ่ะมันจะติดตัวเองนะ แหมดีนะที่บ้านเรายังเป็นทรายอยู่ถ้ายังเป็นไม้ล่ะก็ มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับทุกคนถ้าบ้านเราเป็นไม้อ่ะ ไอ้กล่องพวกนี้เนี่ย โอ้ ตกใจหมด <laughs> ถ้าเราถือดาบขึ้นมาเฮ้ยเอ้ย นี่มันต้องมาแบบนี้มาเป็นไม้มาเป็นบล็อกที่ให้เราสร้างบ้านได้ ไม่ใช่เอาอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ย ทำไมรู้สึกว่าเล่นแบบนี้มันยากวะ <laughs> มันไม่ได้ยากอะไรเลยเนี่ย <laughs> โอเคมา เราก็สร้างบ้านไปก่อนแล้วกัน เราทำลายตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมืดแล้วอ่ะ โอเคครับตีออกไปเลย ไม่จำเป็นต้องทำฟาร์มแบบมาไว้เก็บของเก็บใยแมงมุมนะผมว่า เดี๋ยวไอ้พวกบล็อกแปลกๆนี่ <laughs> มันก็จะสุ่มอะไรไม่รู้มาให้เราอยู่ดีแหละ ทำลายไปก่อนครับ โอ้โหนี่ก็เริ่มมืดแล้วมอนเกิดแล้ว มอนเกิดแล้วตีไม่ถึงบล็อกด้วยโอเคเอาตรงนี้ อะไรอะ อะไรวะโอ้ไข่ ไก่ ลงไปเก็บของก่อน มีไข่ไก่แล้วก็มีรองเท้าเป็นรองเท้า King Slime Boots รองเท้าสลามนะครับผมว่าผมโอ้โห นี่มาได้เวลา test damage เฮ้ยถ้า creeper มันระเบิดกล่องพวกนี้มันจะสุ่มอะไรแปลกๆไหมวะ นั่นดีน่าคิดปะ <laughs> รองเท้าต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้ว ไฟจงมา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงวิ่ง วิ่งก่อนรองเท้าอยู่ไหนโอเค มาแล้วครับผมได้เวลาเบลน โช โอ้โหเยอะเลยนะ แต่ว่าถือดาบเนี่ยแล้วมันติด buff ด้วยนะครับ buff หลอดอาหารนะหลอดอาหารเป็นพิษนะทุกคนเห็นปะ โอ้โหเผา burn มาเลยไอ้น้องมาเลย มาถ้าเราถือดาบนี่นะครับ ไฟมันจะไม่ลุกนะครับเราต้องเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้มี buff ตัวเบาด้วย ฮ่าฮ่าพี่ไปแล้วไอ้น้องอุ้ยยิงไฟได้ด้วยเรายิงไฟได้ด้วยเอ้า ผมโดนลากหัวคมๆเฮ้ย นี่เองลากหัวพี่เหรอน้อง ต้องเจอหน่อยแล้ว ฮ่าฮ่า เมื่อกี้ผมทำไงนะให้ได้ buff ลอยอ่ะ ตรงนี้มีแค่ buff ไฟ ทำไงอ่ะให้มันลอยอ่ะ ต้องตียังไงอ่ะ อ๋อ ฮ่าฮ่ากดค้างครับผมต้องกดค้างโอเคแล้วก็ยิงไฟปิ้วปิ้วปิ้ว พอแล้วเบื่อกับซอมบี้แล้วฉากกันมา2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เรามาตีกล่องต่อดีกว่าครับทุกคน กล่องไหนดีนะ กล่องนั้น โอ้ซอมบี้สวัสดีเพื่อนไอ้ เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ ดาบ lucky นะครับผมเมื่อเราตี monster แล้วมันจะตายไงล่ะโอ้ฮะ Ender Skeleton โอ้โหนี่เอาตัวเชี่ยอะไรมา <laughs> ขออภัยนะครับ อู้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยา อะไรโอ้โห มี TNT ด้วย อย่าใช้ดาบ lucky ในการตีนะครับทุกคน โอ้ ถ้าเราเอาดาบ lucky ตีนะครับผมมันจะสุ่มแบบของแปลกๆมาด้วยนะโอ้โหผมเอาละเสียรู้เลยอาณาจักรผมไปหมดเลย เฮ้ยมาสร้างใหม่ก็ได้วะ แหมตัดมาตอนเช้าครับทุกคน ผมถ่ายตอนนี้นะครับผมถ่ายไว้ไม่ทันนะมันเป็นบล็อกที่ผมตีไปแล้วนะครับมันมีพวก อะไรจะทำอะไรเราอะ พวกทั้งหลายนะครับมันหล่นลงมานะครับถ้าผมไม่อยู่ในบ้านนี่หัวแตกไปแล้วเนี่ย นี่มันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยอะไรอะ โอ้แครอท โอเคมีไม้ โอ้ อะไร มาเลยพ่อมดเหรอมาเลยติดพิษเหรอ จะตายผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วไฟก็ไหม้บ้านไฟก็ไหม้บ้านไม่นะเฮ้ยจะเล่นกับไฟ ไม่อนุญาตให้ใช้ไฟในบ้านนี้ และกล่องสีแดงพวกนี้มันคืออะไร ไม่รู้ดับไฟก่อนไม่รู้ตักน้ำดับไฟ โอ้ และกล่องสีแดงพวกนี้มันหมายความว่ายังไงกัน อดใจไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับผมต้องการตีมันด่วนๆเลย เรายัง craft ของได้ปกตินะครับผมจะ craft เป็นหีบมาไว้เก็บของพวกขยะนี่ก่อนนะครับ <laughs> บางอันก็ใช้ได้นะ บางอันก็ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรอ่ะ มาเก็บของนิดนึง โอ้ ขยะเต็มตัวเลยครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอผมมีอาณาจักรใหญ่ๆก่อนผมจะสร้างหีบไว้เยอะๆนะครับ ไว้เก็บของพวกนี้กัน มาได้เวลาแล้ว เฮ้ย กล่องแรก กล่องแรก เดี๋ยวกินก่อน กินก่อน กล่องแรก กล่องนี้ กล่องนี้ เฮ้เฮ้อะไรอะไร นี่ไม่ได้กินครับผม จังหวะนี้หลอนไม่รอแล้วครับผม เราจะสร้างเป็นหลังคาก่อนนะครับผมเอามาไว้ปกป้องหัวเรา ผมไม่เสี่ยง <laughs> ฉันจะไม่ยอมเสี่ยงกับอะไรทั้งนั้น โอเค ขยับมานิดนึง ประมาณนี้ ประมาณนี้กำลังดี แล้วก็เอาบล็อกไหนอ่ะ บล็อกนี้ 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 โอ้ ว้าว รางรถไฟแล้วก็วงจรต่างๆ โอเค โอเค หรือว่าไอ้กล่องพวกนี้มันจะเป็นของดีกันหรือไงกันนะ ไม่อะ เกมนี้มันไม่มีของดีหรอก ไอ้บล็อกพวกนี้มันไม่มีของดีหรอก กล่องนี้ ฮะ เฮ้ย <laughs> มันไม่มีของดีหรอก